สวัสดีครับพบกันที่ช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคย แหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวงานเข้าเด็กผีสกอตต์ แม็คโทมิเนย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับข่าวร้ายเพิ่มเมื่อเดลิเมลเผยว่าสกอตต์ แม็คโทมิเนย์กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์มีปัญหาเจ็บที่เข่าจนทำให้เขาพลาดเกมแดงเดือดนัดล่าสุดแม็คโทมิเนย์ไม่มีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเอริกเทนฮากเผยกับสื่อก่อนเกมถึงการปราศจากดาวเตะเลือดสวิตกี้ว่าเป็นผลของอาการบาดเจ็บต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ 9 เมษายนเมลเผยว่าแม็คโทมิเนย์เจ็บเข่ามาจากนัดก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแพ้เชลซี 4-3 แม้เขาจะได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 15 นาทีสุดท้ายแทนกาซิเมโร่กองกลางทีมชาติบราซิลสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าดาวเตะสกอตซึ่งรั้งตำแหน่งดาวซัลโวของสโมสรในซีซั่นนี้ร่วมกับอเล็กซานโด กานาโช รามุนฮอยลุนและมาคัส รัชฟอร์ดจากจำนวน 7 ประตูจะต้องร้างสนามราว 3 สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าเขาจะพลาดเกม FA ครับรอบรองชนะเลิศพบกับโคเวนทรีในวันที่ 21 เมษายนสำหรับซีซั่นนี้แม็คโทมิเนย์ได้ลงสนาม 36 นัดและพลาดไป 7 นัดในทุกรายการเอาล่ะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ